เวลาที่เรามาส่งโรงพยาบาล จะได้ยินหมอถามเนาะชาตรงไหนไหมเจ็บตรงไหนไหมอะไรอย่างนี้ คุณพี่กู้ชีพทั้งหลายนะคะ ก็สามารถที่จะถามก่อนได้เนาะ แล้วก็อธิบายให้เขารู้ว่าเราเป็นกู้ชีพนะคะ จะมาช่วยนะคะ แล้วก็จัดท่าที่เหมาะสม เคลื่อนย้ายให้ถูกต้องและเหมาะสม ถ้าไม่มั่นใจ ให้ขอ กำลังสนับสนุนได้นะคะ อาจจะวอมาที่โรงพยาบาลเนาะให้เราไปช่วย ในคนไข้ที่ไม่รู้สึกตัวจะทำยังไงบ้าง ก็ยึดตรึงศีรษะเขาให้อยู่ในท่าเดิมท่าปกติที่พบนะคะ ดูทางเดินหายใจ ที่บอกไปเมื่อกี้ว่าเขาหายใจผิดปกติหรือเปล่าเนาะเขายังหายใจได้ไหมนะคะ ประคองศีรษะเข้าไว้โดยใส่อุปกรณ์ดามคอ ที่สอนกันไป แล้วนะคะนี่อุปกรณ์ดามคอ ถ้าต้องช่วยหายใจไม่ควรที่ขยับศีรษะของผู้บาดเจ็บนะ ไม่ คือต้องประคองเขาไว้อย่างนี้ตลอดนะคะ ประคองหน้าเขาไว้นะจ๊ะ แล้วก็เอาแผ่นกระดานนี่มารองเขาไว้นะคะ ประคองศีรษะเอาไว้ เพราะว่า พี่จรัญญาสอนแล้วเนาะว่าศีรษะสำคัญมากนะคะ และถ้าไม่มั่นใจก็ขอกำลังสนับสนุนเหมือนเดิม จบและการบาดเจ็บของกระดูก ต่อไป ก็เป็นการถอดหมวกกันน็อกแล้วก็ใส่อุปกรณ์ดามคอนะคะ วิธีการถ้าพบคนไข้ที่นอนตะแคงอยู่ นอนคว่ำอยู่ ก็ให้ช่วยเหลือนะคะ อย่างน้อย2คน ช่วยกันพลิกตัวผู้ป่วยนะคะ ให้นอนหงาย โดยมีคนไข้1คนเนาะช่วยเหลือ2คนก็เป็นพี่กู้ชีพ2คนนะคะ คนที่1ประคองศีรษะให้อยู่นิ่งที่สุด ตรงที่สุดนะคะ เมื่อผู้บาดเจ็บนอนหงายแล้ว ผู้ช่วยคนที่2พี่กู้ชีพคนที่2นะคะ คนที่จะเป็นหัวหน้าปฏิบัติการเนาะ ก็เปิดดูหน้ากากเขาก่อน หน้ากากหมวกกันน็อกเขาก่อนนะคะ ว่าเขายังหายใจได้อยู่หรือเปล่านี่เนาะมีแผลที่หน้าอะไรหรือเปล่านะคะ ถามเขาเขาชื่ออะไรอะไรอย่างนี้ เพื่อที่จะให้เขาตอบสนองเรา ขั้นตอนต่อไป ผู้ช่วยคนที่1